จากการที่กระทรวงการคลังได้ออกมาตรการลดภาระค่าครองชีพและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบโควิด -19 ซึ่งประกอบด้วยโครงการคนละครึ่งเฟส 3 โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ โครงการเพิ่มกำลังซื้อกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 3 และโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ซึ่งได้มีการเปิดให้ประชาชนได้ใช้จ่ายวันแรกในวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะคะ ก็พบว่าในการใช้จ่ายวันแรกมีผู้ใช้สิทธิ์ทุกโครงการรวมกว่า 7.8 ล้านราย และมียอดใช้จ่ายเงินสะพัดทั้งหมด 1,646.3 ล้านบาทนะคะ โดยทางกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาย้ำนะคะว่า ในการใช้จ่ายในทุกโครงการ จะต้องเป็นการจ่ายเงินระหว่างประชาชนกับร้านค้าหรือผู้ให้บริการแบบพบหน้าหรือ face to face เท่านั้นนะคะ และจะต้องไม่มีกระบวนการใดๆ รองรับการซื้อขายที่ดำเนินการผ่านช่องทางออนไลน์ หรือผ่านคนกลาง ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดที่เป็นการหลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมแบบพบหน้าดังกล่าวนะคะ อย่างเช่นการนำ QR code ไปคัดลอกส่งต่อแก่บุคคลอื่น เพื่อสแกนจ่ายเงินเป็นต้น อันนี้ไม่ได้นะคะ ก็จะผิดเงื่อนไขหลักเกณฑ์โครงการ ดังนั้นเพื่อให้การใช้จ่ายเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ และตรวจสอบความถูกต้องได้ ในการสแกนจ่ายค่าสินค้าหรือบริการ ท่านจะต้องระบุยอดเงินให้ตรงตามมูลค่าสินค้าหรือบริการนั้นด้วย เนื่องจากมันในระบบมันไม่สามารถทอนเงินหรือรับแลกสินค้าหรือบริการคืนเป็นเงินสดได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขของโครงการ ดังนั้นประชาชนสามารถที่จะใช้จ่ายได้ถึง วันที่ 31 ธันวาคม 2564 และท่านสามารถที่จะตรวจสอบร้านค้าที่เข้าร่วมแต่ละโครงการได้ทางเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com หรือ www.ยิ่งใช้ยิ่งได้.com อันนี้ก็เป็นที่ทางกระทรวงการคลังย้ำมาในการใช้จ่ายเงินต่างๆ ในมาตรการในทุกโครงการที่ได้ออกมาในณขณะนี้นะคะสำหรับวันนี้ช่อง OM Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง OM Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ